เมืองหนังโนรา อู่นาข้าว พราวน้ำตก แหล่งนกน้ำ ทะเลสาบงาม เขาอกทะลุ น้ำพุร้อน
กับผมนายสมโชคช่วยเนื่อง ประธานกลุ่มบริหารการใช้น้ำบ้านพร้าวฝั่งซ้าย อยู่ในพื้นที่รับผิดชอบของฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่2บ้านพร้าวโครงการชลประทานพัทลุงสำนักงานชลประทานที่16สงขลา ฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่2มีพื้นที่ชลประทานทั้งหมด 72,867 ไร่ กลุ่มบริหารการใช้น้ำบ้านพร้าวขวางซ้ายแต่เดิมก่อนมีโครงการชลประทานเกษตรกรสามารถที่จะทำนาได้ปีละครั้งเท่านั้นยังขาดในเรื่องของน้ำแต่หลังจาก ได้มีชลประทานขึ้นมาระบบน้ำก็สมบูรณ์ขึ้น ทำให้เกษตรกรสามารถที่จะทำนาได้ปีละ2 ครั้ง และเกษตรกรในพื้นที่ต้นน้ำได้มีอาชีพเสริมโดยการเลี้ยงปลา ประมงโดยรวมตัวกันเป็นกลุ่มแล้วก็สามารถที่จะทำรายได้ให้กับเกษตรกรในพื้นที่สามารถที่จะดำรงชีวิตได้อยู่เป็นอย่างดี ทำให้เกษตรกรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น กลุ่มบริหารการใช้น้ำบ้านพร้าวมีต้นทุนน้ำจากอ่างเก็บน้ำป่าพยอมโดยอ่างเก็บน้ำป่าพยอมมีความจุของน้ำอยู่ที่ 20.5 ล้านลูกบาศก์เมตร โดยอยู่ห่างจากฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่2ประมาณ 13 กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางของน้ำอยู่ที่ประมาณ 2-3 วันกว่าจะมาถึงฝ่ายส่งน้ำ
กับผมนายสุรชัยสุภกิจ นายช่างชลประทานชำนาญงาน หัวหน้าฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 2 บ้านพร้าว โครงการชลประทานพัทลุง สำนักงานชลประทานที่ 16 ฝ่ายส่งน้ำที่ 2 มีพื้นที่ความรับผิดชอบอยู่ในลุ่มน้ำบ้านพร้าว โดยมีโครงการชลประทานที่สำคัญอยู่ 2 แห่งด้วยกันได้แก่ โครงการฝายบ้านพร้าว และโครงการอ่างเก็บน้ำป่าพยอมอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โดยตัวอ่างเก็บน้ำป่าพยอมจะเป็นแหล่งน้ำต้นทุนที่สำคัญให้แก่โครงการชลประทานฝายบ้านพร้าว ส่วนการบริหารจัดการน้ำของโครงการฝายบ้านพร้าวนั้น เราจะมีกลุ่มบริหารการใช้น้ำบ้านพร้าวอยู่ 2 กลุ่มด้วยกันได้แก่ กลุ่มฝั่งซ้ายและกลุ่มฝั่งขวา โดยการบริหารจัดการน้ำเราจะมีการวางแผนการเพาะปลูกพืชจากปริมาณน้ำต้นทุนในอ่างเก็บน้ำป่าพยอมก่อนเริ่มต้นฤดูกาล และจะมีการประชุมคณะกรรมการ JMC เพื่อกำหนดวันเริ่มต้นการส่งน้ำ ในส่วนบทบาทและหน้าที่ของการบริหารจัดการน้ำโดยฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่ 2 นั้น การบริหารจัดการน้ำเราจะคำนึงถึงปริมาณน้ำต้นทุนจากอ่างเก็บน้ำป่าพยอมเป็นหลัก เพื่อให้การบริหารจัดการน้ำในการวางแผนการเพาะปลูกนั้นมีความสัมพันธ์กับปริมาณน้ำต้นทุน โดยก่อนเริ่มต้นการส่งน้ำนั้น เราจะมีการประชุมคณะกรรมการจัดการน้ำชลประทาน หรือที่เรียกว่า JMC เพื่อชี้แจงในที่ประชุมให้เกษตรกรได้รับทราบถึงพื้นที่การเพาะปลูกที่เหมาะสม และจะมีการขอมติเพื่อกำหนดวันเริ่มต้นการส่งน้ำ ส่วนการประชุมย่อยของกลุ่มฝั่งซ้ายและกลุ่มฝั่งขวานั้น เราจะมีการประชุมทุกวันพุธที่ 2 ของเดือนเป็นประจำทุกเดือน เพื่อรับทราบปัญหาและข้อเสนอแนะต่างๆ ของเกษตรกรในด้านการใช้น้ำการส่งน้ำต่างๆ รวมทั้งติดตามความคืบหน้าในการเพาะปลูกพืช โดยบทบาทของกลุ่มที่สำคัญได้แก่การดูแลและบำรุงรักษาอาคารชลประทานและระบบส่งน้ำ โดยจะมีกลุ่มและเกษตรกรร่วมกันขุดลอกตะกอนและกำจัดวัชพืชในคูคลองส่งน้ำก่อนฤดูการส่งน้ำเป็นประจำ ในส่วนของการส่งน้ำเข้าสู่พื้นที่เพาะปลูกนั้น เราจะมีการกำหนดรอบเวรการส่งน้ำที่ชัดเจน โดยมีการกำหนดว่าคลองแต่ละสายจะรับน้ำช่วงไหน วันไหนของสัปดาห์ หลังจากนั้นจะมีเจ้าหน้าที่ชลประทานติดตามในพื้นที่ว่าการส่งน้ำและการรับน้ำเป็นไปตามแผนหรือไม่ เพื่อให้เกษตรกรได้รับน้ำอย่างทั่วถึงและเป็นธรรมต่อไป
สำหรับฝ่ายส่งน้ำที่2บ้านพร้าวมีคลองทั้งหมด5สายด้วยกัน และมีพื้นที่ทำการเกษตรอยู่ที่ 40,839 ไร่ กลุ่มบริหารการใช้น้ำขวางซ้าย มีคลองส่งน้ำ2สายด้วยกัน ที่ตั้งกลุ่มบริหารการใช้น้ำบ้านพร้าวขวางซ้าย ตั้งอยู่ในหมู่ที่2บ้านหานตำบลป่าพยอมอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุง โดยเรามีคณะกรรมการบริหารจำนวน 7 คนด้วยกัน มีสมาชิกเริ่มจัดตั้งจำนวน 318 คน แต่ปัจจุบันเรามีสมาชิกเพิ่มขึ้นเป็น 898 คน ประกอบไปด้วย 90 กลุ่มพื้นฐาน ซึ่งขึ้นทะเบียนไว้เมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2542 มีพื้นที่รับน้ำทั้งหมด 17,891 ไร่ กิจกรรมของกลุ่มโดยแยกออกเป็น 5 ประเด็นดังต่อไปนี้ 1. ความคิดริเริ่ม 2. ความสามารถในการบริหารจัดการสถาบัน 3. บทบาทและการมีส่วนร่วมของสมาชิก 4. ความมั่นคงและฐานะทางเศรษฐกิจ 5. การทำกิจกรรมด้านสาธารณประโยชน์และอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ค่ะความคิดริเริ่มมี 5 หัวข้อด้วยกันนะคะ คือ 1. การพัฒนาองค์กรให้เข้มแข็ง 2. การจัดสรรน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ 3. การดูแลบำรุงรักษาอาคารชลประทาน 4. ด้านการผลิตการตลาด 5. ด้านการรณรงค์ปลูกพืชใช้น้ำน้อย สำหรับการพัฒนาองค์กรให้เข้มแข็ง มีการประชุมคณะกรรมการโดยประชุม JMC ค่ะโดยมีนายอำเภอเป็นประธานในการประชุมร่วมกับหน่วยหัวหน้าส่วนราชการต่างๆในอำเภอป่าพยอมและก็เพื่อหาข้อตกลงร่วมกันเรื่องการส่งน้ำเมื่อได้มติที่ประชุมเรื่องกำหนดการส่งน้ำก็จะมีการไปประชาสัมพันธ์ให้สมาชิกได้รับทราบอย่างทั่วถึงโดยกำหนดเอาไว้ 3 จุดค่ะ ส่วนคณะกรรมการก็มีการศึกษาดูงานและก็อบรมอย่างสม่ำเสมอนะคะเพื่อจะได้มีความรู้มาปฏิบัติงานได้ต่อไปค่ะ แล้วก็มีการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นจากรุ่นพ่อสู่รุ่นลูกเพื่อความเข้มแข็งขององค์กรค่ะ เรื่องการบำรุงรักษาอาคารชลประทานของเราก็มีการดูแลทรัพย์สินของทางราชการไม่ให้ถูกลักขโมยค่ะซ่อมแซมอาคารที่เสียหายเล็กๆน้อยๆแล้วก็ขุดลอกคูคลองก่อนการรับน้ำค่ะ เรื่องการจัดสรรน้ำอย่างมีประสิทธิภาพสร้างความพึงพอใจให้กับสมาชิกได้รับน้ำตามต้องการและก็เป็นธรรมสมาชิกได้รับน้ำตามกำหนดน้ำที่ได้รับมีคุณภาพและก็มีการปฏิบัติตามกฎระเบียบและก็ข้อบังคับค่ะ มีคุณธรรมและก็รู้รักสามัคคีและก็มีการจัดสรรน้ำเพื่อการส่งน้ำอย่างทั่วถึงมีการจัดเวรยามเฉพาะกิจด้วยค่ะ แล้วก็มีการส่งเสริมให้ปลูกข้าวอายุสั้นเพื่อการใช้น้ำน้อยเช่นข้าวกข43การผลิตข้าวกข43ก็ได้รับมาตรฐาน GAP ค่ะ ค่ะมีการส่งเสริมให้สมาชิกปลูกข้าวตาเดียวกันเช่นนาปีเราก็จะปลูกข้าวสังหยดนะคะส่วนนาปรังเราก็จะปลูกเป็นข้าวอายุสั้นค่ะเพื่อการประหยัดน้ำด้วยแล้วก็ให้สมาชิกร่วมกันเพื่อผลิตเมล็ดพันธุ์ข้าวใช้เองและก็จำหน่ายให้กับบุคคลทั่วไปค่ะเราจะได้ประหยัดต้นทุนในการผลิตข้าวค่ะแล้วก็ได้ จำหน่ายข้าวที่มีราคากว่าขายข้าวเปลือกสดทั่วไปค่ะ ที่นี่เราจะจำหน่ายเมล็ดพันธุ์เป็นข้าวสังหยดนะคะ ของเรารวมตัวกันในพื้นที่ 200 ไร่ เราก็ผลิตเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวสังหยดทำให้ไม่มีการปนของข้าวอื่น หรือว่าจะมีการปนก็น้อย และก็ขั้นตอนต่อไปก็มีการกำจัดข้าวปนในนาค่ะทำให้เมล็ดพันธุ์ของเราบริสุทธิ์ เมื่อเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วเราก็ตากข้าวให้แห้ง ก็ความชื้นอยู่ประมาณ 13-14 ค่ะ เสร็จแล้วก็จะเอามาทำความสะอาดเมล็ดพันธุ์โดยใช้เครื่องทำความสะอาดเมล็ดพันธุ์จะสามารถคัดแยกข้าวลีบออกไปได้ แล้วก็เศษหินเศษดินเศษทรายค่ะทำให้เมล็ดพันธุ์ข้าวของเราเป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวที่บริสุทธิ์จำหน่ายให้สมาชิกในราคาถูกกว่าท้องตลาด โดยเราจำหน่ายอยู่ที่ราคากิโลกรัมละ 20 บาทค่ะ สมาชิกสามารถลดต้นทุนไปได้ แล้วก็บุคคลทั่วไปที่สนใจก็ มาติดต่อซื้อที่กลุ่มของเราได้เลยค่ะ ทางกลุ่มก็มีการตรวจวิเคราะห์ดิน และก็มีการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินเพื่อลดต้นทุนการผลิต เมื่อรู้ค่าวิเคราะห์ดินแล้วเราก็สามารถใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดิน จึงสามารถลดต้นทุนการผลิตของทางสมาชิกในกลุ่มของเราได้ และทางกลุ่มก็ยังมีเครือข่ายค่ะ ก็มีการไปตรวจวิเคราะห์ดินให้กับ สถานที่ต่างๆที่มีความสนใจและก็ติดต่อมาค่ะ นี่คือแหนแดงนะคะ ทางกลุ่มของเราก็ได้เริ่มในการนำแหนแดงมาใช้ในนาข้าว แหนแดงจะมีประโยชน์ในด้านควบคุมตัวหญ้าในนาข้าว และก็เป็นปุ๋ยใช้ทดแทนการใช้ปุ๋ยยูเรียในนาข้าวได้ค่ะ เมื่อเราใช้แหนแดงเราก็ลดต้นทุนในด้านการใส่ปุ๋ยของเราก็คือไม่ต้องไปเพิ่มไนโตรเจนที่เราใช้ในนาข้าว โดยทางกลุ่มก็ให้สมาชิกทุกคนได้เพาะเลี้ยงแหนแดงเอาไว้ในกระบะในบ่อแล้วก็เอาไปใส่ในนาข้าวช่วงที่รอน้ำเข้านาข้าว แล้วก็อีกขั้นตอนหนึ่งถ้าสมาชิกมีแหนแดงจำนวนมาก แหนแดงจะเป็นสีแดงแบบนี้ค่ะ เราก็ตากแห้งเอาไว้ตอนที่เราเตรียมดินค่ะ เราสามารถเอาแหนแดงนี้ใส่ในดินแล้วก็ให้รถตีดินเพื่อเขาเรียกว่าทำเทือกค่ะ ตัวนี้ก็จะไปช่วยเพิ่มไนโตรเจนให้ดินค่ะ แล้วก็ส่งเสริมให้สมาชิกปลูกข้าวโดยใช้เครื่องหยอดเมล็ดพันธุ์ค่ะ เครื่องหยอดเมล็ดพันธุ์นี้เราจะใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวน้อยค่ะ ช่วยประหยัดเมล็ดพันธุ์ข้าว เพราะว่าปกติถ้าเราหว่านข้าวแบบใช้มือทั่วไปก็จะใช้พันธุ์ข้าวอยู่ที่ไร่ละ 20 กิโลค่ะ แต่เมื่อหันมาใช้เครื่องหยอดเมล็ดพันธุ์แบบนี้เราใช้เมล็ดพันธุ์ข้าวแค่ 8 กิโลต่อไร่ค่ะ สามารถประหยัดต้นทุนค่าเมล็ดพันธุ์ไปได้เยอะค่ะ เชื้อราไตรโคเดอร์มาเป็นเชื้อราดีที่ว่าใช้ควบคุมเชื้อราที่ไม่ดี ตัวนี้เราจะใช้ในนาข้าวโดยใช้ครั้งแรกก็คือใช้ในการแช่เมล็ดพันธุ์ เพื่อป้องกันเชื้อราไม่ให้มันลุกลามทางแปลง เกิดเชื้อรามันติดมากับเมล็ดพันธุ์นะคะ อีกอย่างหนึ่งมันช่วยให้รากข้าวเจริญเติบโตได้ดี ข้าวที่เราผลิตได้นะคะ เราเอามาแปรรูปค่ะเป็นข้าวกล้องและก็ข้าวซ้อมมือนะคะ ได้รับมาตรฐาน GAP สามารถส่งขายและก็ออกบูธแสดงผลิตภัณฑ์ตามงานต่างๆได้ค่ะ เช่นงานเกษตรแฟร์ม.ทักษิณ มีการรณรงค์ให้สมาชิกปลูกพืชใช้น้ำน้อยค่ะ เช่นหญ้า เพื่อเลี้ยงสัตว์ และก็จำหน่ายให้สมาชิกที่เลี้ยงวัวค่ะ โดยหญ้า1ไร่แบ่งเป็น5แปลงนะคะ แปลงหนึ่งขายได้ 2,000 บาท ก็2เดือนตัดหญ้า1ครั้งค่ะ เฉลี่ยก็เดือนละ 5,000 บาท สามารถสร้างความพึงพอใจให้สมาชิกค่ะ แล้วก็สมาชิกที่อยู่ต้นคลองค่ะ ซึ่งมีน้ำอุดมสมบูรณ์ ก็เลยได้มีการรวมกลุ่มกันเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำค่ะ เช่นปลาดุกปลานิลปลาทับทิมค่ะ สัตว์น้ำที่เพาะเลี้ยงก็ได้รับมาตรฐาน GAP นะคะ สามารถส่งขายได้ทั้งในและนอกสถานที่ค่ะ จากการทำนาค่ะก็จะมีสิ่งที่เหลือจากการทำนาก็คือฟางข้าวค่ะ เมื่อก่อนเมื่อจะเริ่มฤดูการทำนาใหม่ สมาชิกก็จะต้องเผาฟางเพื่อทำนาใหม่ แต่ว่าตอนนี้เมื่อเราเกี่ยวข้าวเสร็จแล้ว เราได้ใช้การอัดฟางข้าวค่ะ อัดเป็นก้อนไว้สำหรับเลี้ยงสัตว์ได้และก็จำหน่ายได้ค่ะ ค่ะทางกลุ่มก็ยังมีการทำสวนสละด้วยค่ะสวนสละนี้จะทำแบบสวนเกษตรอินทรีย์ค่ะ คือเราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีไม่ ใช้สารเคมีค่ะ ผลผลิตของเราก็สามารถนำไปขายออกบูธตามร้านต่างๆ เช่นงานเกษตรแฟร์ค่ะ งานที่เซ็นทรัลหาดใหญ่ประมาณนี้ค่ะ สละนี้ก็จะแปรรูปเป็นสละลอยแก้วด้วย และก็จำหน่ายเป็นผลสดด้วยค่ะ ก็เป็นการเพิ่มรายได้ให้กับสมาชิกอีกช่องทางหนึ่งค่ะ ทางกลุ่มของเราก็ยังมีการใช้พื้นที่ว่างให้เป็นประโยชน์ โดยใช้พื้นที่ในสวนปาล์มและก็ในสวนยางมาเพาะเห็ดฟางค่ะ เห็ดฟางนี้ก็เราจะใช้ทลายปาล์มเป็นวัสดุ เพราะว่าหาง่ายและก็มีต้นทุนไม่แพง เมื่อเราเพาะเห็ดฟางเสร็จสิ่งที่เหลือก็สามารถกลายเป็นปุ๋ยในสวนของเราได้ค่ะ ปาล์มต้นยางของเราก็จะได้รับน้ำไปก็มีส่วนทำให้น้ำยางออกในปริมาณที่เยอะ เห็ดฟางนี้ก็สามารถเพิ่มรายได้ เพราะว่าเขาจะใช้เวลาในการงอกเป็นเห็ดก็แค่ 10 วัน มีการเพาะเห็ดฟางเป็นรายได้เสริม ตลาดมีความต้องการสูงค่ะ และก็ราคามีราคาที่ค่อนข้างดีและก็สูงค่ะ ที่นี่ก็จำหน่ายกิโลละ 70 บาทนะคะสำหรับการเพาะเห็ดฟางเมื่อก่อนเราก็เป็นเพาะเป็นอาชีพเสริมนะคะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนว่าอาชีพเสริมของเรามีรายได้มากกว่าอาชีพหลักค่ะ น้ำหมักนี้คือน้ำหมักสับปะรดนะคะ เราจะใช้สับปะรด 80 กิโลต่อ 1 ถัง ถังนี้ก็เป็นถัง 120 ลิตร ตอนทำก็สมาชิกในกลุ่มก็มาช่วยกันทำในการหั่นสับปะรดเป็นชิ้นๆใช้กากน้ำตาล 20 ลิตร ใส่น้ำประมาณพอท่วมสับปะรด มันจะได้สารที่เป็นตัวเร่งในการย่อยสลายตอซังของเรา เราใช้หมัก 15-20 วันก็สามารถเอาน้ำหมักชีวภาพเนี่ยไปใช้ในข้าวของเราได้ ในการช่วยย่อยสลายตอซังข้าว เพราะว่าในรอบที่ผ่านมาเราเกี่ยวข้าวเสร็จฝนจะตกทำให้เราไม่สามารถที่จะเรียกว่าอัดฟางข้าวได้แต่มันจะเป็นเชื้อราเป็นอะไรสะสมเอาไปใช้ประโยชน์ไม่ได้ ก็เอาตัวเนี้ยค่ะ ไปสลายโดยใช้น้ำหมักนี้ 1 ลิตร น้ำ 20 ลิตร เอาฉีดพ่นให้ทั่วแปลงค่ะ ก็สามารถย่อยสลายตอซังได้ โดยเราจะฉีดพ่นห่างกัน5 วันต่อครั้ง 5 วันต่อครั้งก็ใช้ฉีดพ่น 3 ครั้งค่ะ
ความสามารถในการบริหารจัดการสถาบัน มี2ประเด็นหลัก 1. การบริหารจัดการองค์กร 2. การบริหารจัดการน้ำกลุ่มบริหารจัดการน้ำบ้านพร้าวฝั่งซ้ายเรามีโครงสร้างของคณะกรรมการอย่างชัดเจนเรามีประธานกลุ่มมีรองประธานมีเลขานุการมีเหรัญญิกแต่ละคนสามารถรู้จักบทบาทและหน้าที่ของตัวเองได้เป็นอย่างดีคณะกรรมการแต่ละคนมีความพร้อมที่จะทำงานประธานมีหน้าที่ในการบริหารการประชุมและบริหารงานทั่วไปเลขามีหน้าที่ในการจดรายงานการประชุมเหรัญญิกมีหน้าที่ทางด้านการเงินเป็นต้นเรามีระเบียบข้อบังคับขององค์กรเรามีปฏิทินแผนการดำเนินงาน การประชุมของคณะกรรมการและสมาชิกอย่างสม่ำเสมอโดยกำหนดวันพุธที่2ของทุกเดือนเรามีการบันทึกรายงานการประชุมอย่างชัดเจน 2. เรามีการประชุม JMC ก่อนฤดูกาลเพาะปลูกเพื่อให้เตรียมความพร้อมให้กับเกษตรกร เราสามารถที่จะคัดเลือกสถาบันได้เองจากที่ผ่านมากลุ่มบริหารการใช้น้ำบ้านพร้าวฝั่งซ้ายสามารถที่จะเลือกประธานกลุ่มจากรุ่นไปสู่รุ่น การประชาสัมพันธ์ข่าวสารไปยังสมาชิกเรามีหลายทางเลือกด้วยกันเช่นมีรถกระจายข่าวของชลประทานสามารถที่จะให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรได้อย่างทั่วถึงเรามีหอกระจายข่าวตามหมู่บ้านเรามีการประชุมร่วมกับหมู่บ้าน มีการประชาสัมพันธ์ผ่านทางงานวัดและทุกวันนี้เรามีการใช้โทรศัพท์มือถือกันทุกคนโดยเฉพาะการส่งไลน์ไปยังสมาชิกและก็ทีมงานที่ทำงานร่วมกันทำให้สมาชิกได้ทราบข่าวสารได้เร็วยิ่งขึ้น มีการจัดสร้างข้อมูลให้กับสมาชิกทราบโดยมีการประชาสัมพันธ์ข่าวสารไว้ที่ทำการกลุ่มอีกช่องทางหนึ่งเพื่อให้สมาชิกได้รับทราบข่าวสารต่างๆการศึกษาดูงานของสมาชิกเพื่อที่จะให้สมาชิกได้พัฒนาตัวเองให้มีความรู้เพิ่มเติมยิ่งขึ้น การบริหารจัดการน้ำร่วมกับฝ่ายส่งน้ำและบำรุงรักษาที่2บ้านพร้าว มีการซ่อมแซมประตูระบายน้ำเพื่อให้พร้อมที่จะใช้งานในฤดูกาลอย่างสมบูรณ์ ประชุมสมาชิกเตรียมความพร้อมก่อนฤดูเพาะปลูกเรามีการแจ้งข้อตกลงและการบำรุงรักษาคูน้ำให้กับสมาชิก ร่วมกันส่งน้ำให้สมาชิกและก็ดูแลส่งน้ำให้สมาชิกอย่างสม่ำเสมอ สุดท้ายก็สรุปประเมินผลหลังฤดูกาลเพาะปลูก
การบริหารจัดการน้ำ เมื่อก่อนการทำนาทำได้ปีละ1 ครั้งเพราะร่องรอน้ำฝนอย่างเดียวพอมีชลประทานขึ้นมาเราสามารถทำได้ปีละ2 ครั้งคือนาปีกับนาปลัง เรามีแหล่งน้ำต้นทุนที่อุดมสมบูรณ์คืออ่างเก็บน้ำป่าพยอม เรามีการแบ่งโซนการส่งน้ำต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำอย่างชัดเจน ต้นน้ำเราจะส่งให้ช่วงเสาร์อาทิตย์ กลางน้ำเราจะส่งให้จันทร์อังคารพุธ ปลายน้ำเราจะส่งน้ำช่วงพฤหัสศุกร์ ช่วงต้นน้ำมียางมีผลไม้มีกลุ่มเลี้ยงปลา ช่วงกลางน้ำมียางมีผลไม้มีปาล์มมีกลุ่มนาแปลงใหญ่ ช่วงปลายน้ำมียางมีผลไม้มีปาล์มมีนาข้าวซึ่ง ปลายคลองมักจะมีปัญหาเรื่องน้ำไม่เพียงพอเลยรณรงค์ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกพืชใช้น้ำน้อยเช่นพริกขี้หนู แตงโมเพื่อเสริมรายได้ วิธีการทำนาเราจะทำแบบขั้นบันไดจากบนลงล่าง เพื่อเป็นการประหยัดน้ำเพราะเรามีคูยูเจฟเพื่อการส่งน้ำให้ถึงสมาชิกอย่างรวดเร็วและทั่วถึงเพราะสมาชิกเองก็ได้เตรียมแปลงไว้เป็นอย่างดีเราสามารถใช้น้ำได้อย่างคุ้มค่า เรายังมีการจัดเวรยามเฉพาะกิจเพื่อการส่งน้ำให้มีประสิทธิภาพและรวดเร็ว ส่วนเรื่องของนาข้าวซึ่งผลผลิตจากเดิมได้ประมาณ 400 กิโลต่อไร่ พอมีการบริหารจัดการน้ำที่ดีเรามีผลผลิต 650 กิโลต่อไร่ถือว่ามีผลสำฤทธิ์อย่างชัดเจน เมื่อก่อนมีการแย่งชิงน้ำมีการทุบตีบานประตู ทำให้เสียหายต่างๆนานาพอมีการจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำขึ้นมาเราสามารถบริหารและการจัดการส่งน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพสมาชิกได้รับน้ำอย่างทั่วถึงและไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องราวต่างๆก็ลดลง
บทบาทและการมีส่วนร่วมของสมาชิกต่อสถาบัน สมาชิกทุกคน ให้ความสำคัญในการประชุมทุกครั้ง ซึ่งสมาชิกจะนำไปขยายผลต่อเกษตรกรในชุมชน สมาชิกให้ความสำคัญในการประชุมและตัดสินใจว่าจะปฏิบัติอย่างไร ซึ่งหลังจากที่มีการประชุมคณะกรรมการกลุ่มก็จะไปกระจายต่อตามจุดต่างๆที่สำคัญซึ่งมี3จุดก็คือจุดแรกวัดประดู่หอมจุดที่2วัดเดินกลางจุดที่3วัดขอนาด สำหรับสมาชิกที่เป็นอาสาสมัครชลประทานก็จะมีหน้าที่ในการสำรวจความต้องการเพื่อวางแผนในการปลูกพืชก่อนฤดูการส่งน้ำ ประสานงานระหว่างเกษตรกรผู้ใช้น้ำชลประทานกับเจ้าหน้าที่ในด้านต่างๆ ประชาสัมพันธ์ข่าวสารให้กับเกษตรกรในแต่ละราย แล้วก็มีหน้าที่ในการเปิดปิดน้ำให้กับเกษตรกร มีหน้าที่ในการขุดลอกคูคลอง สมาชิกร่วมกันซ่อมแซมและบำรุงรักษาคูส่งน้ำคลองส่งน้ำและอาคารชลประทานต่างๆก่อนฤดูการส่งน้ำ สมาชิกร่วมกันพัฒนาขุดคลองขุดลอกตะกอนดินร่วมกันกำจัดวัชพืชและรวมทั้งดูแลประตูเปิดปิดน้ำซึ่งถ้าประตูเปิดปิดน้ำมีปัญหาก็จะช่วยกันอัดจระบี หรือถ้าเกินที่สมาชิกจะช่วยกันทำก็จะแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาจัดการช่วยกันดูแล และรวมทั้งมีการถอยที่เสียมแปลงเพื่อจะรอรับน้ำช่วงฤดูการปล่อยน้ำจะได้ส่งน้ำได้สะดวก สมาชิกให้ความร่วมมือในการแบ่งปันน้ำตามรอบเวร ซึ่งสมาชิกทุกคนจะต้องรับทราบและรู้ว่ารอบเวรของตัวเองอยู่วันไหนซึ่งจะไม่ต้องมีการทะเลาะกันในการแย่งน้ำของแต่ละสายค่ะ ความมั่นคงและฐานะทางเศรษฐกิจของสถาบันเรามีที่ทำการกลุ่มอย่างถาวร มีอาคารชลประทานซึ่งมีฝายที่สะอาดและคลองส่งน้ำสะอาดพร้อมที่จะปล่อยน้ำตลอดเวลา มีข้อระเบียบรายรับรายจ่ายในการใช้จ่ายเงินของกลุ่มอย่างชัดเจนซึ่งมีการเปิดบัญชีไว้กับธนาคารธกส.สาขาป่าพยมมียอดเงินทั้งหมดประมาณ 175,000 กว่าบาท จะมีคณะกรรมการตรวจสอบในเรื่องการเงินอยู่ตลอดเวลาซึ่งในการประชุมแต่ละเดือนจะมีการชี้แจงในที่ประชุมให้สมาชิกได้ทราบถึงสถานะทางการเงินของกลุ่มค่ะ กิจกรรมสาธารณประโยชน์และอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เรามีการประเพณีแรกหวานข้าวประเพณีทำขวัญข้าวซึ่งเป็นการที่เชื่อถือกันมาตั้งแต่สมัยโบราณว่าถ้าเราทำนาได้แรกหวานข้าวจะได้ข้าวดีไม่มีโรค และมีการอนุรักษ์ทรัพยากรสิ่งแวดล้อมมีการปล่อยปลา ปลูกต้นไม้ แล้วมีประเพณีขึ้นปีใหม่ซึ่งจะจัดขึ้นที่ทำการชลประทาน จะมีจัดขึ้นทุกปีเพื่อให้สมาชิกได้ทำให้กับบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วซึ่งจะมีทั้งสมาชิกของอาสาสมัครชลประทานและชาวบ้านร่วมกัน และมีการช่วยเหลือสมาชิกเมื่อสมาชิกเสียชีวิตโดยมีการซื้อพวงหรีดส่วนเงินที่เหลือก็จะนำมาให้กับทายาทของผู้ที่เสียชีวิต และร่วมกันดูแลพื้นที่ชลประทานให้สะอาดพร้อมที่จะใช้น้ำตลอดเวลาร่วมกันพัฒนาคูคลอง
สมาชิกในพื้นที่มีการทำนามาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายายค่ะ มีปัญหาเรื่องน้ำเรื่อยมา แต่ก็ไม่ได้รับการแก้ไข จนมีระบบชลประทานที่สมบูรณ์ มีคณะกรรมการ JMC มีคณะกรรมการกลุ่มผู้บริหารทำให้ปัญหาต่างๆลดลง สมาชิกได้ทำนาเพิ่มขึ้น ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตทำให้สมาชิกอยู่ดีกินดีมีความสุขค่ะ